สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคม ปี 2568 ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พออะไรที่ดีก็รับกลับไป หรือถ้าเป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนอะไรจากไพ่ระมัดระวังตัวไว้บ้าง ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูกันว่าในเดือนสิงหาคมนี้ ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Understanding Fulfillment นะคะ Joy 6ไม้6ดาบนะคะ 4ไม้เท้า ไพ่ Ace of Cups 2เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย Queen of Cups นะคะ เป็นพลังงานของการได้เคลียร์สิ่งไม่ดีทั้งหลายนะให้ออกไปจากชีวิตของคุณ หรืออะไรที่ติดขัดนะคะ ก็จะราบรื่นนะ ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ก็จะได้รับการแก้ไขนะ เป็นช่วงที่ชีวิตเหมือนได้ปลดล็อกจากความอัดอั้นตันใจนะ หรืออะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจ มันก็จะทำให้รู้สึกดีขึ้น เบาใจขึ้นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างก็ดูจะลงตัวหรือคลี่คลายในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะไพ่กำลังสื่อว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ มันกำลังจะมาลายหายไปนะ มันกำลังผ่านพ้นไปในทางที่ดีนะคะ หรือคุณสามารถก้าวเดินออกจากที่ที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ เป็นที่ที่คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ ก็เอาตัวเองออกมาไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้น เหมือนเรากำลัง เจอสิ่งที่ใช่นะ เจอสิ่งที่เราแสวงหา ได้เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นก็ได้นะคะ อาจจะหมายถึงในเรื่องของการทำงานด้วยนะ ที่ในเดือนนี้นะ ปัญหาการทำงานก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ คุณสามารถแก้ไขนะได้อย่างดี จัดการได้ทุกรูปแบบนะคะ จะทำให้คุณทำงานเก่งนะ คิดเก่ง มีปัญหาอะไรเข้ามาคุณก็ไม่กลัวอีกต่อไปนะคะ แม้ว่าอาจจะมีงานใหม่ๆที่มันเข้ามาท้าทายความสามารถ แต่คุณก็ ใช้ความใจสู้นะใช้ความเพียรพยายาม ก็จะสามารถทำงานหรือทำภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดีนะคะ เหมือนคุณจะสามารถสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงในเรื่องของการทำงานนะที่จะมีความเติบโตก้าวหน้าได้รับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอนะคะบางท่านอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการปรับตำแหน่งด้วยนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่ที่มันเหมาะสมกับความสามารถเหมาะสมกับศักยภาพของตัวคุณก็ได้นะคะแล้วตัวคุณก็อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม อาจจะเป็นช่วงที่ได้พัฒนาความรู้ความสามารถก็ได้ ไปเรียนรู้ในสิ่งที่คุณสนใจเพิ่มขึ้น คุณอาจจะได้ทำงานที่มันยากจนคุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะ อาจจะไปฝึกฝนนะไปปรึกษาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ก็อาจจะต้องมีความกระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้นในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ หรืออาจจะเป็นเพื่อนซี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่จะให้ความ ช่วยเหลือได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากขึ้นนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม มันก็อาจจะมีทะเลาะกันนะมีอะไรที่อาจจะขัดใจกันอยู่บ้าง แต่สุดท้ายแล้วนะก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่ดีนะคะ ก็ขอให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน รับฟังกันให้มากขึ้น ก็จะทำให้การทำงานนะราบรื่นสำเร็จตามที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะช่วงนี้ก็ดูจะมุ่งมั่นตั้งใจกับการอ่านหนังสือเป็นพิเศษเลยนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวสอบก็ได้นะสอบวัดผล สอบเลื่อนชั้น หรือสอบแข่งเพื่อเข้าไปสถานที่เรียนใหม่ๆก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะสอบได้สอบผ่านได้คะแนนที่ดีนะถ้าคุณขยันนะมุ่งมั่นตั้งใจทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะความสำเร็จก็จะเป็นของคุณได้นะคะ เหมือนคุณกำลังเติมเต็ม ความรู้ความสามารถนะคะ อะไรที่คุณอยากรู้นะคุณก็จะได้รู้นะคะ เหมือนเป็นการได้เพิ่มความรู้นะกับตัวคุณให้มีเพิ่มมากขึ้น การที่เราพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนความคิดมุมมองดีๆ หรือมีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต มันจะสร้างโอกาสใหม่ๆ หรือทำให้เรามีทางเลือกกับชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะการศึกษาการเรียนรู้เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆ ก็ถ้าใครนะมีโอกาสได้เรียนหนังสือ ขอให้ทำให้เต็มที่สุดความสามารถ เพราะว่าหลายคนเขาก็ยังขาดโอกาส ในเรื่องนี้นะคะ เรามีโอกาสแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่นะเรียนจบได้ทำงานที่ มี มีความก้าวหน้าเติบโตประสบความสำเร็จก็จะเป็นที่ภาคภูมิใจในกับตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็มีโชคลาภในเรื่องของที่อยู่อาศัยด้วยบางท่านอาจจะมีเรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายนะคะถ้ามีบ้านก็อาจจะประกาศขายหรือไม่ก็อาจจะกำลังทำเรื่องยื่นกู้นะเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยอยู่ก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์นะที่จะได้ทรัพย์สินเป็นของตัวคุณเองหรือได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากการขายทรัพย์สินก็ได้นะคะดวงการเงินก็โดดเด่นด้วยนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็จะได้เงินนะจาก การทำงานหรือการใช้ความรู้ความสามารถที่โดดเด่นของตัวคุณนั่นแหละนะคะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมหรือการทำอะไรใหม่ๆที่จะทำให้มีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นบางคนอาจจะทำงานประจำด้วยทำงานพิเศษด้วยหรือทำอะไร จ็อบเล็กจ็อบน้อยที่จะทำให้มีเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะหรืออาชีพที่เก็งกำไรธุรกิจซื้อมาขายไปนะก็จะทำให้มีเงินมีทองเข้ามามากขึ้นนะได้กำไร หรือได้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่านะคะแล้วก็มีโชคลาภนะจากเพื่อนฝูงจากกัลยาณมิตรที่ดีเหมือนเพื่อนอาจจะหางานให้เราทำก็ได้นะคะหรือไม่ก็อาจจะชวนกันไปทำสิ่งดีๆที่มันจะทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้การรู้จักคนเยอะการเข้าสังคมใหม่ๆมันจะเป็นการเพิ่มโอกาสในการทำงานแล้วก็เรื่องของการมีเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีโชคลาภนะจากคนใกล้ชิด อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนรักของคุณก็ได้นะที่ได้มาในรูปแบบของของขวัญนะคะก็จะมีคนมอบของขวัญหรือมอบ ของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจของที่เป็นมงคลชีวิตหรืออาจจะเป็นความรู้สึกดีๆก็ได้นะคะนะมีคนมารู้สึกดีกับเราอาจจะเป็นมิตรภาพดีๆในครอบครัวในกลุ่มเพื่อนของเราก็ได้นะที่มีความรักมีความสามัคคีกันมากขึ้นคอยช่วยเหลือกันอยู่เคียงข้างกันเสมอไม่ว่าจะยามสุขหรือยามทุกข์เหมือนคุณจะได้เจอเพื่อนแท้เจอมิตรแท้ในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะหรือนะคะสิ่งที่คุณทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ยากหรือมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเรามีความหวังอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็มีความเพียรพยายามตั้งใจนะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นของคุณได้นะคะ มีโอกาสที่สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังนะที่จะเป็นจริงอย่างที่คุณปรารถนาเมื่อมีไพ่หนึ่งถ้วยนะคะไพ่ที่เป็นตัวแทนของ ความสำเร็จความหวังแล้วก็ความฝัน เป็นเดือนที่คุณสามารถจะทำตามความฝันอะไรบางอย่างสักเรื่องหนึ่งให้เป็นจริงก็ได้นะคะอย่างเช่นอยากไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ก็มีโอกาสได้ไป หรืออยากซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวคุณเอง ก็มีโอกาสที่จะทำสำเร็จนะคะอยากได้เงินสักก้อนนึงนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วย แต่มันก็มาจากความขยันความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณ เหมือนสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราปรารถนา มันจะเป็นจริงดังที่เราคิดหรือดังที่เราอธิษฐานจิตเอาไว้ก็ได้นะคะ ก็อาจจะด้วยคุณงามความดี การทำดีในรูปแบบต่างๆ ที่คุณได้กระทำมาอานิสงส์ผลบุญ พลังบุญ มันกำลังส่งเสริมนะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาในทุกๆเรื่องเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะที่จะได้กลับไป เคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ หรือคุณอาจจะไปฟื้นฟูอะไรบางอย่างก็ได้ อาจจะเป็นงานโปรเจกต์เก่าที่ถูกพักไว้นะ คุณก็ไปปรับปรุงหรือไปทำให้มันสำเร็จก็ได้นะคะ เหมือนคุณจะเป็นฮีโร่นะ เป็นคนเก่งที่จะทำให้สิ่งนั้นนะมันจบสิ้นหรือมันเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้ไปบุกเบิกอะไรใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นก็ได้นะ ก็ล้วนแล้วเป็นความก้าวหน้านะ เป็นความเจริญเติบโตที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ด้านความรักนะของคนโสดดูสดใสมีความสุขนะคะ ก็จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยใจหัวใจพองโต อาจจะได้เจอคนดีๆนะคะ คนที่คุณเฝ้ารอคอยมานานนะก็จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุย หรือคุณไปถูกใจใครสักคนหนึ่งเขาคนนั้นก็เหมือนจะเปิดใจรับคุณเข้าไปอยู่ในหัวใจก็ได้นะคะ จีบใครก็จีบติดนะก็เหมือนมีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ ดวงความรักก็ดูจะ มีความสุข ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ต่อกันดีมากๆนะหรือไม่อาจจะเป็นคนเก่าๆคนคุยเก่า หรือคนที่เรารู้จักในอดีตก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันสมัยเด็กนะคะ อาจจะเป็นคนที่เราเคยทำงานด้วยนะคะ ก็มีโอกาสได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะก็แปลเปลี่ยนเป็นความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันก็ได้นะเหมือนกับว่ามันอาจจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนก่อน แล้วก็แปลเปลี่ยนความรู้สึกนะเป็นแฟนเป็นคนรู้ใจนะที่ดีมากๆนะคะ ก็ดวงความรักดูสดใสมีความสุขดีสำหรับคนมีคู่นะก็เป็นคู่รักที่มีความมั่นคง อาจจะด้วยมีเป้าหมายชีวิตที่เหมือนกันหลายอย่างนะคะ ช่วยกันทำมาหากินซื้อทรัพย์สินร่วมกันนะยามทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันยามสุขก็อยู่เคียงข้างกันเสมอนะคะ ก็เป็นคู่รักที่ช่วยกันทำมาหากินเพื่อเก็บเงินสร้างอนาคตที่มั่นคง ได้สร้างอนาคตที่สดใสร่วมกันนะคะบางคู่นะแต่งงานอาจจะกำลังวางแผนมีลูกมีบุตรแล้วก็ได้นะคะ ก็ดูจะมีอะไรคืบหน้าหรือเส้นทางชีวิตมันดูมีอนาคตร่วมกันนะคะ มันดูสดใสนะมีความสุขมากๆ ยังไงก็รักกันให้มากเอาอกเอาใจกันด้วยนะคะ รักกันอย่างเดียวไม่พอมันต้องดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้นะความรักหวานชื่นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพนะก็อาจจะต้องระวังปัญหาสายตา ใครที่ทำงานใช้สายตา บ่อยๆ อย่างเช่นทำงานอยู่หน้าจอคอมหรือต้องจ้องดูมือถือทั้งวัน ก็อาจจะมีอาการแสบตานะกล้ามเนื้อตาอักเสบได้ ก็พักสายตาบ้าง หรือไม่ก็อาจจะละสายตาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะ ให้สายตามันได้พักนะก็จะช่วยถนอมนะสายตาของเรา ซึ่งก็ถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญมากๆนะก็ต้องดูแลให้ดีด้วย นอกนั้นก็ถือว่าโอเคดีนะคะ แข็งแรงดี ใครที่ไม่สบายอยู่นะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะหรือก็มีอาการทุเลาเบาบางลง แต่ก็อย่าชะล่าใจเรายังคงต้องดูแลนะใส่ใจเรื่องของสุขภาพของเราให้มากด้วยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ